ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องชอเก็บรถเกี่ยวซิ่งครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิว รถเกี่ยวโคตรนะครับ ก็รีวิวรถคันนี้ ก็จะรีวิวเรื่องบิวนะครับว่าทำหมดเท่าไหร่ครับ ก็ราคา บิวไปก็น่าจะประมาณหกเจ็ดแสนนะครับ ก็คือคันนี้รถสิบปีแล้วนะครับต้องบอกไว้ก่อน สิบปีก็ ผุหมดแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวใต้ก็เจอน้ำเค็มครับ เลยบิ้วใหม่ครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่ม ตั้งแต่ช่วงล่างเลยครับ ช่วงล่างนี่เพิ่งทำเมื่อต้นปีครับ ช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับ ก็ทำที่อู่ เพชรเจริญการช่างนะครับ ก็ ทำไป แสนนิดๆนะครับ ก็จะมี เฟรมช่วงล่างแล้วก็ มีสเตอร์ครับ ยี่สิบเก้าฟันนะครับ แล้วก็ล้อนำยี่สิบครับ แล้วก็เปลี่ยน roller ด้วยข้างหนึ่งครับ เพราะว่าอีกข้างหนึ่งมันยังเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับก็เปลี่ยน roller ไปข้างหนึ่ง ก็ตกที่แสนนิดๆนะครับ ใครสนใจก็ถาม พิเชษได้นะครับ ก็ช่วงล่างนี่ก็ เกี่ยวข้าวก็ดีเกี่ยวข้าวก็ดีครับก็ไปปีนหิน อยู่เขาพวงมานะครับ ใครที่เคยได้ดูคลิปนี้ก็น่าจะเห็นนะครับว่า เขาสูงแค่ไหนครับแล้วก็มีก้อนหินด้วยนะครับ ทั้งเหยียบ ทั้งปีนนะครับ ก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็แข็งแรงดีครับเหล็กหนามากครับช่วงล่างของพิเชษนะครับ ก็คือแข็งแรงทนทานครับ แล้วก็ย้ายนะครับ ขยับมาข้างขวาอีกครับเพราะว่าเจ้าช้างมันหนักซ้ายครับหนักข้างท่อครับก็ขยับมาหน่อยหนึ่งครับขยับเสาตู้มา แล้วก็มี บังโคลนครับบังโคลนเลสนะครับที่เห็นครับแต่ตอนนี้ถอดออกไปแล้วนะครับ ก็บังโคลนเลสลูกพี่เขาซื้อเป็นเลสแผ่นมาครับ เป็นเลสสี่ศูนย์สามครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เลส mirror นะครับไม่ใช่นะครับ เป็นเลสสี่ศูนย์สามครับก็สวยเงา พอดีครับก็แผ่น น่าจะสามพันกว่าครับ เพราะว่าเขาว่าเขาซื้อมาสองแผ่นมันเจ็ด พันหรือแปดพันเนี่ยนะครับ ก็เลสแผ่นนะครับ ซื้อมาสองแผ่นครับพับ ให้เขา งอปลายให้ครับพับพับงอ ให้มันโค้งสวยๆครับ ก็เหมือนคลิปที่รีวิวให้ดูครับใครที่ดูก่อนหน้านี้ก็น่าจะรู้ครับว่า พับยังไงครับ แต่ว่าถอดออกไปแล้วครับเพราะว่า ฝนตกครับดินเหนียว ดินมันอัดขึ้นมาครับมันดันขึ้นมาทางกระโปรงมา ทางกระโปรงขึ้นมาครับ โปรงโมโคนะครับ เรียกกระโปรงก็ได้เรียก บางคนก็ได้ครับ ก็เลยลูกพี่ก็เลยเอาของเก่ามาใช้นะครับ เพราะว่าใช้มันพังไว้ก่อนเลย ดันขึ้นมาจนขาค้ำงอหมดแล้วครับด้านหลัง ก็เดี๋ยวต้องกลับไปใส่เหมือนเดิมครับถ้าเกี่ยวข้าวก็ต้องใส่เหมือนเดิมครับเพราะอันนี้ก็น่าจะพังครับถ้าไปเกี่ยวต่ออีกครับ เพราะว่าเจอดินเหนียวครับมันดันขึ้นมาครับ ใครที่ดูคลิปก็น่าจะน่าจะเห็นนะครับ ก็มีบางคนนะครับก็เจ็ดพันกว่าครับหรือแปดพันนี่แหละ ก็ลองไป หาดูเอานะครับแล้วก็มี นี่ครับฝาครอบสะพานครับ เลท สี่สามเหมือนกันนะครับ ทางมะน้ำด้วยครับ ชุดนี้น่าจะตกที่เจ็ดพันกว่าครับสองอันนี้นะครับ ก็ พี่เขาซื้อแรกๆครับ ครอบมะน้ำมัน สองพันห้านะครับแล้วก็อันนี้ห้าพันนะครับ ใช่เปล่าน่าใช่นะครับ แต่ตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ซื้อช่วงแรกๆครับ แล้วก็ มี ท่อน้ำพุครับ ทำมาเองครับก็ชุดนี้ก็ตกอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ทั้งท่อตั้งแล้วก็ท่อแทงขึ้นอุ้มครับแล้วก็อุปกรณ์ นะครับ ก็ตกที่หมื่นนิดๆครับ แล้วก็ ฝาข้างตู้ครับเป็นเลสนะครับ ข้างตู้ครับข้างล่างครับ ที่เคยรีวิวให้ดูครับ ก็เป็นเลสสามมิลครับ ก็เป็นสี่สามเหมือนกันครับแล้วก็มาขัดเงาให้มันเงาครับ ก็ซื้อเป็นแผ่นมาครับแต่นี้ไม่ทราบราคานะครับ เพราะว่าเห็นพี่ว่าเฉพาะเฉพาะบิ้วบิ้วภายในกับภายนอกนี่ มันตกเกือบสองแสนนะครับแล้วก็มีปากข้าวโพดสามแสน สามแสนนิดๆนะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็แสนนิดๆก็ตกอยู่ที่ประมาณหกเจ็ดแสนได้นะครับ ส่วนเลสพวกฝาอุ้มฝาตู้พวกท่อไปข้าวนี่ก็ ขัดเงานะครับใช้ไข่ปลาวาฬขัดเงาครับ ก็ผมเคยถ่ายให้ดูอยู่นะครับแล้วก็มาตัดขอบนะครับทำสีแดงครับให้มันสวยๆแล้วก็ไฟเบอร์ครับไฟเบอร์ ถอดไปทำครับ แก้ แก้ไฟเบอร์ท้ายใหม่ครับใส่เป็นรูกลมครับข้างล่างเป็นรูกลม ก็ลูกพี่ไปทำมาก็หมื่น หมื่นหน่อยๆนะครับ หมื่นนิดๆเหมือนกัน แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ชุดละสามพันกว่าบาท ของเจ้าช้างนะครับ แล้วก็ มีโครงหลังซิ่งครับของพี่เก๋เทอร์โบครับ โครงหลังก็น่าจะอยู่ที่ สามพัน สามพันห้าร้อย นะนี่แหละครับ แล้วก็มีท่อข้ามนะครับท่อไอดีท่อข้าม ชุดนี้ ผมก็จำราคาไม่ได้ครับว่าเท่าไหร่ก็ใครสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้ครับ ผมลองถามพี่เก๋ให้นะครับหรือว่าถามพี่เก๋โดยตรงก็ได้นะครับแล้วก็มีท่อซิ่งครับผมซื้อมาใส่ครับ เป็นคอเลสครับปลายไทเทเนียมแท้ครับ พี่เก๋บอกว่าทำมันเป็นวัสดุทำจากเครื่องบินนะครับ ก็คือจอดปล่อยข้าวนี่ครับแล้วก็ดับเครื่อง หรือว่าดับเครื่องสักพักก็ได้ เย็นนะครับปลายเย็นนะครับแต่ว่าคอยังร้อนอยู่ ถ้าเกิดเป็นปลายเลสมันยังร้อนอยู่ครับ ก็หลายทีอยู่ก่อนที่มันจะเย็นครับแต่อันนี้ไม่ถึงห้าทีมั้งครับจอด สักพัก ผมไปแตะดูเย็นแล้วนะครับ ขอว่าระบายความร้อนได้ดีครับก็น่าจะใช่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็เดินสายไฟครับ ช่างจากอู่ลมรักครับก็เดินสายไฟได้ดีมากเลยครับ หมื่น หมื่นกว่านะครับเดินสายไฟ ทั้ง เป็นสายไฟใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมปลั๊กเสียบนะครับ เขามาดูแล้วเขาก็เอาเอาไฟเราไปทำปลั๊กให้นะครับ ก็ทำดีมากนะครับเก็บรายละเอียดให้ดีครับ ก็ใครสนใจก็ลองถามช่างของลมรักได้นะครับอู่ลมรักครับ ที่พิษณุโลกนะครับ ส่วนใครที่อยากทำท่อน้ำพุก็ทำเองครับ ตัวคอม้าก็สอบถามพี่เชษได้ครับ อันนี้ให้พี่เชษเขาทำนะครับส่งมาให้ครับคอม้าครับแล้วก็มา วัดระดับเอาเองนะครับ ระดับท่อระดับ อะไรนี่ครับตั้งเอาเองครับ ก็ใครที่ดูคลิปก็ น่าจะพอรู้นะครับ ปากข้าวโพดก็เป็นของป่าเทพครับ ก็เจอ เถาวัลย์ก็ เอาเรื่องครับ ดันได้สบายครับ ก็จะทำอะไรอีกก็ รอชมได้นะครับ ก็ฝากคนกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็น กำลังใจด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ขอลาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ